หัวหน้าเบิกยังไงเนี่ยเด้อ
มึงอย่าหวังมึงอย่าหวัง
ไม่หยัง
กูทักแชทไปแล้วยังบ่ตอบกูอยู่ เอบอล
จ้า
อ่าผู้นี้องค์ใดก็เอาบ่อยู่ เบิกง่ายนี่ไหม
เตี้ย
เออ ไม่อย่างคือว่าลงไปพระธาตุดิเอาลงไปทำแม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
เออ เอาพระธาตุจะได้มาสักสีแต่มีหอดเสียง
โอ๊ย
นางเพชรจะได้มาติดใหญ่แท้
เอาผู้ใหญ่ผิดแม่มึงบอก แน่
คนเด็กหลายอีนี่ด่าคนไปทัวร์ไปถีบอีนี่เนาะ
โทษค่ะ บ้าน
ว่าเอาเพชรออกจากถาดนะคะ
เขา เข้าไปว่าหันคือว่าภูซ้ำนี่
เออ
เอากับ
อ๋อ
เปลี่ยนแปลงร่างเดี๋ยวเนาะ
โอ้
เวอร์ชันไหนนี่
แสดงว่า
ฮะ
เวอร์ชันไหน
ว่าชัดเจนนะ
น้ำน้ำห้ามถอยหลังนะมึงถอยลงไปท็อปนารากรแปรได้น่ะ ลิ้นเสียแล้วเนี่ย
นี่ ยะซอกไหมล่ะ
เอบอล
จ้า
อยู่ในถาดโยน
เอ้ยยัง
อืดเลย
ธรรมดาล่ะค่ะ
ไม่ยังคะ
ดินดีคือดินล้วน
ค่ะ
ผู้หญิงอ้วนคือผู้หญิงหีใหญ่ค่ะ
โอ้ ยเนาะ
น่ารัก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
บ่เกี่ยวดอก
โยกพระธาตุเหยียบตีนกู
ตายเพราะไปอยู่ใกล้ไร
โอ้ยเนาะ
โอ้ยอีหมูเบ้ยอีกระเทยลิง
เอา
ก็เลยมาดูเพ้น้
โอ ย
ก็เลยยังมาอยู่พระธาตุเหยียบตีนเพชร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาตีมยังมือเนี่ย
ฮะ
ไม่ล่ะ
อ่าตีมธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ
เอา พนักงานธนาคารตีนี่
จ้า
อ่าบ่ได้เป็นพนักงานค่ะ
เป็นยังอ่ะ
เป็นหนี้เพื่อนค่ะ
เอามืออื่นได้ล่ะมืออื่นได้จะไม่ได้เห็นงานอยู่ตีมืออื่นอ่ะ
ตอนนี้หัวหน้าเฮ้าพ่อเอภักดีได้จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
จุดละตี
จุดแล้วค่ะมื้อนี้วันศีลใหญ่
ผ้า โอ้
จ้ะ
ตัวได้ล่ะ
บ่มีโตเลยค่ะ
จุดทูบจะได้สิมาขึ้นตัวเลขตัวเนี่ย
ตัวเลขบ่ออกเลยค่ะ
เฮ้ยแม่นบ่ได้นี่
สงสัยปูจะบ่ให้
ไอ้วันเลขคือน้ำเทิงวันเนี่ยน้ำนิ่งค้นซาว่าสัตว์เบิดวง
เอาเลขสิมาอยู่น้ำข่อยจังไหนเลขกันอยู่โรงเรียนผุดตัวน้ำคู่คณิต
บ่เอา
ไปอยู่อย่างนั้นโรงเรียน
เอา คู่คณิตศาสตร์ดิ
โอ้ยดอก
อ้าว
โอ้
ป้าดบ่คิดเลยพี่แม่ขา
ยังล่ะเอ็ม
บ่คิดว่าพี่น้องอุดรสิมาให้กำลังใจหลายปานนี้
เออ
โอ้ยบัตรเท่าไรเมื่อไหร่ล่ะบัตรจักบาทหนังงานพี่หน่อย
ขอเสียงกะลีหน่อย
โอ้ ย
ขอเสียงคนเบิกแน่
พี่น้องอุดรธานีเมืองเศรษฐกิจเมืองคนรวย
ค่ะ
แมน
จ้ะจักขันแม่งานฟรีผูนโลนไปหอดศาลผุน
เออ อันนี้เก็บบัตรกับว่าธรรมดาได้เก็บบัตรกระไรได้ล่ะ
เออเก็บบัตรกะลาบัตรเท่าไหร่คะแม่
บัตรเท่าไหร่แม่ ร้อยเดียว
โอ้ยร้อยเดียวว่าแพง
ร้อยเดียว
บ่แพงแม่
มือบ้านมือก้อนร้อยแปดสิบผุน
คนดาบ่ตายยังยังว่าบัตรแพง
แต่ว่ารอบนี้ทางต้องบอกว่าขอบคุณยูดีทาวศูนย์การค้ายูดี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทาว
อ่า
นะครับพี่น้องมีอย่างกับมะแวแนวยูแนวกินความสวยความงามยูนี่ครบวงจรเพียบพร้อมเบิด
อ่า
แนมพวก
เป็นตะยางเป็นตะยาง
พวกวงจร
ครับ
อยู่ดีขาวขาว
มาเอา
ยุดีเท้าอีปอบยุดีขาวขาวเมียมึงตี
เอา
ขอบคุณอีหลีไอ้แม็กขอบคุณขันบ่มีเพื่อนขันบ่มีหมองขี่
ขอบคุณอย่างหลานตับ ผู้ใดละพันเนี่ย
โอ้ยเก็บไม่ได้ขี่สล่างรถไฟ
ขอบคุณไผ่
ขอบคุณอยู่ที่เท้านี่แล้ว
โอ้ได้ความไปวุ่นตี
จ้า
เอ้า
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ค่ะแม่นเพิ่นมีรถของน้ำให้หมอลำแห่งสิขอบคุณค่ะกว่านี้วะ
เดี๋ยวฝากพี่จอดไว้ฝากไว้โอกาสหน้าเด้อพี่จอดเด้อ
พี่จอดขันจิตเสียมาอีกหารถของน้ำให้หมอลำเนี่ย
ปีหน้า
คือเพิ่นคิดว่าหมอลำขี่เป็นเวลาบ่เหรอ
ว่าเราไปทัวร์แท้
เออ เออข้ามไปเนาะ
เอา ขนาดมืออื่นเพิ่นสิเป็นบุญใหญ่ของเมืองอุดรนี่คนยังหลายปานนี้ค่ะ
ป้าบุญยังอ่ะมืออื่นบอกเอาพี่น้องเนี่ย
เอามืออื่นงานทุ่งดีงานทุ่งสีเมืองมือเปิดแม่นบ่แม่มือแรกเนาะ
งั้น เริ่มเปิดมือแรกงานเทศกาลทุ่งสีเมืองพรุ่งนี้เปิดด้วยหมอลำเมืองอุดรพร้อม
แม่นค่ะ แม่นค่ะพ่อพ่อกับเจ๊นางรถตู้ซิ่งพร้อมค่ะ
บอ ยบอเกียว
แลนไปแม่มันหยังอีก
เออ
เอากูสิไปย่างซื้อของอยู่
โอ้
ไม่อะไรนะ
ปีนั้นปีนั้นโควิด
ไม่ยังอ่ะ
พ่อบีดเป็นหยัง
กูยางวนบ่ตายจังยัง
กูสิได้วน
เอาเขาตรวจทุกประตูโลดเนาะ
ธรรมดาล่ะของดีเมืองอุดรกระตรวจเป็นธรรมดา
เออ เออ
จ้า
อ่า
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของดีเมืองอุดรตัวอยู่นี่เด็กทั้งคู่จักดีแท้
เอาขอยกับลูกหลานคนเมืองอุดรเมืองกาคือการ
โอโอหมายถึงว่าบ้านพี่เมืองนองหนองบัวลำพู
แมนค่ะ
โอ้ของดีอุดรนี่ไม่อย่างเดียวล่ะ
ตำรวจตั้งด่านทันดี
อ้าว หามืออีน้ำมันบ่แม่นของดีได้อเดี๋ยวนี้
เอาว่าแม่นของดีคือไม่อยู่ซื้อแยกแท้สั
ตำรวจตั้งด่านก็แพ้ค่ะ
ไม่อย่างอ่ะ
แพ้หยัง
ไฟแดงค่ะ
โอ้ไฟแดงนี่ก็ของดีอุดรตี
เออกูเรียกว่าท่านช่วงแรกเลยวันนี้
เอาคันคันว่าฮู้ว่าของดีอีหลีนี่ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ใส่เน้นๆเลย
ส่วนยากกสิอยู่น้ำพุมไม่ค่ะบัดว่าจะใส่ไปใกล้ๆสิฮอดจังออกมาสิเป็นฮอนแดดซะได้บุ
มึงบอกดีๆเด้อ
หนูว่าเหรียญซื่อๆได้ค่ะพี่เจ้าหน้าที่
ทะเบียนรถอีหยังก่อ
แน่
บอสิซื้อเลขมือนี่ยังข่าวว่ารถพังนั่นแหม
ว่ามีกูตี
โอ้
เออเออปะ
กูรู้ว่าเบิร์ดทุกคน
ว่าแมนหมูมีมีอยู่
โอ้ได้อยู่ได้อตามได้อยู่อีแม่ได้โอ้ปาด
โอ้บสุคนมาไอ้เฮา
ไปไปไปละเอา
ขอบคุณอีแม่มาแต่หนองบัวซ้อน้ำ
ปาดมามีแม่น้ำเขาแท้
เอาว่ามีแต่ไหนกูบ่ได้เกิดมาจากต้นกล้วยเด้อนี่
โอ้ยเนาะก็เข้าใจข้อหมายดอกแม่แม่ทั้งพี่แม่
เออกะสิมีแต่พิธีกรน่ะติแม่ก็ได้
อ่า
ไอ้เขาลงมาอยู่พี่ล่ะพี่น้องจังมาหาเฮาไง
บ่
ที่
เอาดิ
อืม
เอาจังสี่ซะพี่น้องอุดรมักม่วนมักฟ้อนได้ล่ะ
จ้า
แต่ว่าก่อนที่สิร้องเพลงนั้นยืนพร้อมเพียงแห่งหน้ากันสะเกิน
เอาเคารพทกทราบ
เอ็นอย่าง
บ่แม่นสิให้ตุ๊บตับมาช่อเสียงก้อนหมูซะได้ดอกเนี่ย
สิ
โซ่เสียยังอีก
เพราะว่าตุ๊บตับจบนาฏศิลป์มาจบหมอลำมาเพิ่นร้องเพลงเสียงดีก็มู
จบการตัดสินกระซังกับว่าเขาเรียนจักเทีย
มึงไปใส่ยังมาเขาเลี้ยนเดี๋ยวเนี่ย
เอาเบิ่งหมอลำแล้ว
เออมาเฮ็ดให้น้องๆราชภัฏอุดรได้เบิ่งเป็นบุญตา
เอามาอยู่ที่ราชภัฏอุดร
มาแล้วเนาะราชภัฏอุดรเสียงพูดอ่ะหาว่าบาป
เดี๋ยว
นะฮะ
แม่ราชภัฏรุ่นไหนจ้า
รุ่นตอกเสาเข็ม
รุ่นเลยโอ้สุขันบ่แม่
ครับ
รุ่นตั้งสถาบัน
สูรุ่นรอบนี้ใบแดงนะสูรอบนี้ใบแดง
ครั
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับแม่
เออป้า
อ๋อ
ตอนนี้เกราชพัฒน์ว่าได้มา
ไปใส่ละล่ะ
แม่ค่ะ
เขานอนมือเขามีงานแต่งงานดิ
โอ้โหงานทุ่งมือเนาะ
เออ
มือแรกแหกมานป้า
จ้ะเอาพี่น้องเฮ็ดเบิ่ง
อัน อันนี้ใบแดงจากแม่ติ๋มนะ
ครับขอบคุณหลายๆ
อ๋อก็หูจักซื้อเพิ่น
แม่ติ๋มครับ ไม่รู้ยังไง
เออ
แจกตามกูเป็นสิบห้าสิบหกปีแล้ว
ๆป้าดน้ำเห็นยังละพ่อ
ขอโทษจ้า
ไปยังอ่ะ
อะไรครับ
ไปเอิ้นเพิ่นแม่เจ้าของมาเป็นรุ่นพ่อเพิ่นผุดที่
คือแม่นี่แบบว่าเสมอกัน
เออ เออ
อ๋อสุภาพจ้าเอาพี่น้องผู้เพิ่นให้มาชมการแสดงมื้อนี้เฮ็ดเป็นตัวอย่างแล้วผู้จัดเฮาอยู่ไสน้อค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่จอดมาพร้อมกับทีมงานผู้จัด
กำลังเก็บบัตรอยู่
เออเอาสิสตับพี่น้องอุดรมักฟอน
อ่า
เพลงนั้นกำลังมาแห้ง
เพลงไหนคะ
บุญแข่งเรียบบ้านหนองหอยเหรอเนาะ พี่น้องลองน้ำได้เบิดด้วยนะนี่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้น้องๆในเบิ้งได้ฟอนงามๆลองให้ฟังให้ดีเอาเวอร์ชันเอี้ยจินตลาให้ฟังจากบ้านเนี่ย
เพลงเรียก เสื้อไพ่กูอีกแล้ว
บอเซอร์ไพรส์เพราะว่าเธอร้องเพลงดีก็มูเออเสียงดีและไม่ไหลบางครั้ง
ฮะ
มีบางครั้งด้วยนี่
ร้องรถลา
เออ
มึงร้องใครก็พระเอกผู้ลังคนผุนดอก
เนี่ยมึงไปพาดพิงเขาอีกนะ
นี่
พระเอกคณะใดเลยเนี่ย
คณะเฮานี่ตัวสิไปมาคณะอื่นเขาก็ไหมปากเขาตัว
ตับปากกันนะอยากฟัง
น้องคนเกษตรสมบูรณ์
โอ้ย อันนั้นบ้านมึงตัวนั้นน่ะ
เอาคนคนเกษตรไหม
หมายถึงเอาตามเนื้อเพลงแม่ล่ะเพราะแม่นมาลองเพลงบ้านเจ้าของเด้
น้องคนเกษตรวิสัย
เดี๋ยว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  ไม่มันคือเสียงเป็นหวัดว่าร้องเป็นโตด้วย
มันก็ดังมืบมืบ
เออเออเออ
น้องคนเกษตรวิสัย
หยุด มันเป็น
ไม่ได้เป็นน้ำไม้ดอกเป็นน้ำเสียงมึงเนี่ยล่ะ
พอผ่านมึงฟังต้นแบบลาเอฟออน
เออ เอาดูพี่
เออนี่ปาด
นี่
จินตลาเวอร์ชันผมยาวเลยเนี่ยพี่น้องเอออ่ะว่าเป็น
บ่เคยเบิ่งติ
เวอร์ชันใดอีก
เอากระเบื้อฉันผมย่าน่ะเล่น้
โอ ช่องเรามีผมยาว
ในห้อยทมินเด้เนาะ
เออ เอามาไหนเอาโอ้ยอีนี่เกิดโดนแห้งนอนใต้หอยทมิฬ
ฟ้า โอ้ยกูเกิดท่านแต่ว่าฉันเข่าทิพย์
เอาขอเบิ้งเลยเนี่ยเอาเออ
ดังคนกระแส
อะ
วิสัยไอ้พัดดาพาเดียวไกลกันจากกันได้
จีนจีน จีน
เออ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 
อีจีนอีจีน
จ้ะ
หันไปหาพ่อมึงติทางผุนพี่น้องอยู่ทางผี
เออ
จินตลาเวลาลองมันเป็นบุคลิกเรา
แล้วยังไง
มึงมาแค่เบิ่งจินตลามึงแค่เบิ่งแต่เดือนเพ็ญอีปอบ
เอาเออเออเออ
เดี๋ยว
สงสัยมันเหลียวหาห้องน้ำ
เป็นยังคือต้องเอียงข่างบอกพี่น้องเนี่ย
ฮะ
คือต้องเอียงข่างให้ยัง
อ่ะคันบะเอียงลองบันไดจ้า
โอ้ น้อยตาก็ต้องเลี้ยวขึ้นเทิงน้ำ
แมนจ้า
เออเอาอีกจักรอบนึงก็หนาว
ดังคนกระแสวิสัยไอ้พัดดาภัยบักไกลกันจากกันได
อย่าเดี๋ยวหยุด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 
้
แม่หน่อยเดือนเพ็ญเฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับโอ้
อ่ะก้อนสีเดือนเพ็ญ
ป้า
เดือนอย่างเอาเงินสักก้อนนี่
ขอบคุณขอบคุณครับป้าด
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เอาเบิดจ้อยเขาเรียกว่าได้น้ำ
ขอบคุณค่ะแม่
ป้า
เหล้า
ป้าดเนี่ย
เพิ่นแบ่งให้
เพิ่นแบ่งเครื่องให้เออ
ไม่ต้อง ไม่ไม่ต้องเผยพวกผู้ใช้
แม่แม่แม่น้อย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 
แม่น้อย แม่น้อยใส่
แม่น้อยเดือนเพชรละเนาะ
แม่หนังให้
เออหนูนั่นแม่
เจ๊น้ำแม่น้อยเพื่อนใส่
เออ คืออยู่ได้ล่ะอยากฟังขอเป็นแรงใจนะครับ
อ่า
เกิด
ขอโทษจ้า
ไม่ยังอ่ะ
ขนุร้องเพลงเป็นเจ้าสุกัญญาไม่ได้เป็นนางเอกดอกค่ะ
เจ้าล่องเป็นอยู่แม่ก็เห็นเจ้าล่องอยู่แม่
คันนี้นี่มันลองเดือนเพ็ญมาได้ดอก
เอาไปยัง
กระเทยเถ่าต้องเพลงมัน
เอาสิ
จ้าดีบตั้งแต่นี้ฮะ
นี่นี่เจ๊น้ำเจ้าเปรียบหมูปะนั่นมายุข่างตุ๊บตับเนี่ยมาต่อกันได้เอา
เออ ขอเป็นแรงใจเราง่ายๆเนื้อ
บ๊อบเออเออเออ
ฝันให้ไกลไปใจเกินร้อยนั่น
โบเม ปีหน้าเนาะ
แน่
มีหลักฐานเด้อพ้นท้ายคลิปหลายอยู่เด้อ
กูน
เออ
จะไปเปิดไลฟ์อยู่ดีกันเหลือแต่พญาวินเท่านั้นแล้ว
เอา ลองต่อกันไปหอดให้มันเป็นบ้านน้องหอยอยู่หม่องนั้น เจ้าขึ้นต้นเอาเกษตรวิสัย
ดังคน เกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
หอดแล้วหอดแล้วเอาเอาเอา เอา
ำเอาหน้ามาเร็ว
เอาว่าแม่ เอาโอ้ยมึงกระไดเนาะ
ว่าแท้แม่เอาลองนะ
บุญงานแข่งเรือบ้านน้องหอยไหวาโทนี้
ให้ว่าจังไดเกาะ
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
งานแข่งเรือบ้านหนองหอย
เออเท่านี้เอาไหม
เอาไหมค่ะ
ขึ้นไหม
น้องคนเกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
หอดแล้วหอดเอาเอาเอา หอดแล้ว
ว่าตอนใดค่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ยต่อจากคุณนี่แม่
เอออีนี่จบไอ้พนมไพรปุ๊บอีหลาอีหลานี่ขึ้นเลยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยเลยเออ
ต่อจากอีตั้มแหม่
เอาไหมมึงเอาไหม
คือให้บาเง่าเถอะ
เออเท่านั้นนึงเอาไหมล่ะอีมอสเอา
มึงอยากไปนอนเรียนบ้านพักไม่เยนกบ่
แม่มึงติแล้วสิขายแล้ว
อีหลา
สามรอบแล้วอีปอบ
อีหลาว่าไหมเออตั้งใจว่าเอ็มอสเอาไหม
อัน
ดองคน
เอานอนคน น้องคนเกษตรวิสัย
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
งานแข่งนี้มันน้องหอย
เลือกเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หามาเอ้ยไปแข่งตีสิบตีพญากูตี
โอ๊ยมันมาเป็นอะไรเนาะอาจารย์เต้ยดีกว่าจากตุ้มตามไก่ท้องเต้ยพี่น้องป้อนมวนเอา
เออกับว่าจังสั่นนี่
เออเอาลงสวนลงสวน เพลงยังล่ะ
นี่นี่ไอ้เต้ากำลังมา
เพลงยังเนี่ย
ลมสาวกูเลยสุย
ว่าพี่เอภัสรา
เออ
โอ้ ไอไอต้ามาแล้วเหรอ
เต้ามาแล้ว
เออไอต้ามาแล้วเออเอาเอาป้อนเออ
งานแข่งเรือมัน
เอา
โอ้
โอ้
ย
ย
เขาสิเต้ยแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่ของหนู
มานี่กระไดเนาะ
เขาเช่ามาเร็ว
ขอบคุณครับ มา
เขา ออกหัว
ตาหักเนาะ
เออตาหักเดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกแล้วเด้อขอดมนะเด้อ
มึงล่ำสักก่อน
สิว่าบูดก้อนตี
เป็นพวงกลมเมีย ถือสายลมลม เป็นลาว
โอ้ย มาลาว
ไม่เอา
ดวงเต็ม
เฉยเขาเป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือบาดอกพันแหงเอียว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 
กันหิววะเนี่ย
อหย่าง
ใช่
สุกี้ตีน้อยสิคะ
ผู้ใดหิว
กูไม่ได้เย็นว่าหิวได้ป่ะกัน
มึงวางไหน
เงียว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  กินไอ้ที่น้ำของน้ำเนี่ย
โอ้ยบอกเหี่ยวเนาะ สาวน้าหัวใจแรงคือขอดเบาดอกคนไกล
เออ แม่น้องไม่ฟ้อเดี๋ยวเพิ่งกันนะ
หรือเขามีหลายใจ
เออ
จนมาอาศัยเอียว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  ไปเล่าเมียฟ้า
พี่น้องอุดรฟ้า
ควบคู่กับเจนนี่สีน้องบัว เอาข้างหลังชูมือขึ้นหน่อยเลย
ยับมาพี่เด้อทางหลังยับเข้ามาเด้อ
สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวนาคนหนึ่งเป่าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสา
น้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีไม่ดีคนคอยไว้ว่า ตับคักอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานะนะคือบอกมาดังสัญญา ใจ
เอาเจ้าเจ้า
โทรหาอายสบวังเถือโทรหาอายสบวังเถือโปรดเรือชักอย่าเลี้ยงสักตัวไอ้คนหัวเงาถ้าไปเงาว่าเขาคงเหลืองที่ขอไปเมืองไปอยู่นั่งกับน้องสายลมต้องตีเตือนใจว่าอ่อนอนาคตยับขนาดแต่ตัวไอ้บอกคือ
เมื่อวันเตือนน้องเตือนคำคน สามไปพ่อนาอายอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีหยอกกันสูสีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ
โทรหาอายโทรแต่ไรกะบ่ตี กินมือถือผิดน้องยังคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือคนคนหลายใจบอกคอยรับสายมันหัวไผ่โทรมา
ดูที่ท่ากันสัญญาให้เปลี่ยนดูที่ท่ากันสัญญาให้เปลี่ยนสายลมเวียนลงคงจะบอกกับแม่น้องเปลี่ยนทาง
สายลมป่าเมื่อออกพรรษามันลมพัดสาว่าไอ้มีแฟนใหม่บอกน้องผู้คอยอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้สาของ มาหาบ่ได้ สายลมพัดสาวหลายใจ
ขอบคุณครับ
คนเบาใส่จะน้องมีน้ำเอื้อเอื้อตา
เอาเอาว่าสัญญาเขาคงลงสัญญาเขาคงลง ตลกตึงตึงคนตายอยากให้มาเยือนไกลไกลตักมือได้ก็น้อยจะรอเมื่อพออายจะอยู่ลืมไปก็ได้ยินจากปากไอ้จะปากให้ลมตาได้สร้างคนไร้ใจอยากอายบาสร้างคนไร้ใจ อยากอาย บา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจ
เอามาหลายแค่
ต้องห่วงคอนเสิร์ตเฮาอยู่แล้วมื้อนี้
คอนเสิร์ตตุ้มตำไก่ทอง
แม่
แม่กูจำได้บ่เนาะ คนชุมแพเริ่มแลซะแล้วแก้วตา ถึงอำลาที่ไปละไม่หันมาห่วง คนชุมพลที่เลยทนเงาเศร้าสวง คนชุมพวงไอ้พวงเกี่ยวแขนกันทีจีกันมาตั้งนานมาไอ้มันกันมาหลายปีกลับมาได้มานี้ทิ้งพี่ให้ตรมต้องแหล่สาวชุมแพไม่น่าสุขแหล่เสด็จเดือคูณสาวชุมแพไม่น่าสุขแหล่เสด็จเดือคูณคนชุมแพเกือบแหล่แต่ลานยาโม คนซึมโซคือเป็นหลานเล่นเสียงกลุ่ม คนชุมพวงไอ้ควงได้เคียงไอ้คุม คนจนมุมก็คือจบลมลำมูลโอ้ไม่ตาสแลนตอนกันละดินแม่นต้นคูณปล่อยละให้ลมแม่มูลอาลุดดวงใจไหลแหล่สาวชุมแพไปนาสุแหลกับคนชุมพู
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ลานเพลินครับลานจนเดแลนด์ UD ทางอุดรธานี
เสียแห้งหมนพนักกันมาสี่ห้าปีกลัวหมายใจกลัวแต่กันละฝันรวมความสองแต่เรานอกมาถึงนมชุมพวงพวงไปเสยปีเอ่ยไล่แพ้สาวชุมแพจิตใจพอมันเสมอมันคือเอาโอ้ยได้นอลาเอ้ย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 จ้าเอ้ยเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยจ้าเอ้ยเด้อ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 แฟนเก่า
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณอะไรครับ
เสียใจสาวสิบห้าจกอกสิบหกสี่เขาเขาได้ความจริงไอ้เราวิ่งวิ่งวิ่งเราวิ่งวิ่งวิ่งแต่เราวิ่ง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 ก็จะละเศร้าตื่นเอาแห่สาวชุ่มเพชรสาวสูงแหล่อายน้องเห็นชายของคนเมืองสาวไปหยังกันนอนั่งจึงเลือก
ขอบคุณครับแม่
ตัวตัวพี่พี่รอ โอ้น้องน้องนี่มันบ่แน่แต่สาวชุมแพทำกำอ่อนแก่นหัวใจจะบ่นักอ่อนแอนบ่คือแบบนี้ละแม่นแอนคามใจเจ้าดำทำให้พี่มองหมุนเมาชุมพ้นเสียใจไม่แพ้เดี๋ยวสาวชุมแพป้าอายให้มอง แล้วหน้าคำฟองไปครองรักหนุ่มชุมพวง
ฟังกันต่อ ต่อ
เอาไปกันต่อค่ะ พิเศษสุดสำหรับแฟนๆชาวอุดรธานีนะค วันนี้ไปแบบคอนเสิร์ตสลับเตยนะพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวชมเราไปพบทีมศิลปินของเขาครับ
พี่จากไปรบไม่พบกันนานไม่มีข่าวสารเงียบกันหายไปหัวอกแนวหลังแทบพังทลายเฝ้าคอยพี่ชายด้วยใจกังวลเฝ้าส่งจอมอก็ไม่มีคำตอบสัญญาณรักกรอบกรอบมาสับสนหลงคิดว่าใจพี่คงเมาบนลืมสาวคนจนที่ทนรอคอยนั่งหมดอาลัยน้ำตาไหลตกเออ อะไรน้ำตาไหลตกพี่คงโกหกจึงถูกเป็นฝ่ายถอยเมื่อมีคนขอจึงตัดใจให้คอยอาใจล่องลอยเข้าพิธีวิวาห์ก่อนงานกินดองลองส่งการให้ว่างตรงบันไดเชิญไปน้ำตาเอาคิดในใจว่าพี่คงไม่มาคงมีพันยาอยู่ที่แนวชายแดนถึงวันวิวาห์รู้ว่า พี่กลับเออ แทบร้องไห้โฮเมื่อรู้ว่าพี่กลับเป็นลมล้มทับอาบายผูกแขนญาติลมวิวาตามที่ไปชายแดนก็ทำยากแสนจำต้องยืนฝืนใจหวนคิดขึ้นมายิ่งพาใจเศร้าน้ำตาเจ้าสาวก็พลันลินไหล เคยคิดว่าพี่จะยังมีใจกลับมาดูใจแต่ไม่ทันเวลาน้องกล้าสาบานว่าไม่เคยลืมพี่เอ้าที่ทำอย่างนี้คิดว่าลืมสัญญาก็จึงพลาดรักจากทหารคนกล้าย่ำโบกมือลาทหารไทยแฟนเดิม
สายดาวอุดรเตรียมตัว
ขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนใหม่เอ้าขอให้เริ่ม ให้เริ่มกับสาวงามคนใหม่ให้ตัดใจจากน้องขอร้องอย่าคิดนับ สาดนี่ซ้ำให้คอยพี่สับสนความรักเอาสองโอ้ โอ้โอ้โอ้ ได้รับผลแต่ทาง แพ้
มาเรื่อยไปแล้วตอนนี้มาเรื่อยไปแล้ว
สวัสดีทีมตลกของเฮาในพี่น้องครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ
มื่อนี้มาแบบรวบรัดตัดตอนครับทั้งผู้จัดเป็นว่าให้เน้นเตยมวลมวลยาวๆเนาะนะครับพี่น้องครับหลายท่าน
จ้า